เดมยูร็อกทุกท่านนะผมสำหรับวันนี้ก็อยู่ในช่วง หนังสือน่าอ่านใน Skyrim นะครับผมสเก Skyrim หนังสือน่าอ่านนะครับผม โอเคหลังจากครั้งที่แล้วไปก็โอเคนะเสียงตอบรับดีมากๆนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมผมเราเราก็เพิ่งทำภารกิจอันนึงมานะสิ่งเรียกว่า Wabbajack นะครับผมในภารกิจ Mine of Madness นะครับผม โอเคหนังสือเล่มนี้นะครับผมสามารถหาซื้อได้ตามทั่วไปนะครับไม่จำเป็นต้องไปหาแบบ <laughs> ที่ไกลๆนะครับ กดผิด มันมันออกมาทางนั้นวะ นะครับ Wabbajack นะครับผม มีทั้งหมดหกหน้าโดยที่เห็น นะครับ น่าจะโอเคนะ โอเคครับนั้นก็มาเริ่มแปลเลยดีกว่านะครับ นะครับผมก็ก่อนที่จะผมจะอ่านแปลหนังสือ Wabbajack ให้นะครับผมก็ จะบอกว่าเป็นหนังสือที่ <laughs> เห็นอ่านแล้วรู้สึกว่าสติสตังจะไม่อยู่กับตัวนะครับผม โอเคสำหรับอันนี้นะครับคนเขียนมีความเป็นไปได้สูงว่าคนที่เขียนนี้คือ กษัตริย์พีเรเจสที่สามนะครับผมเป็นเป็นไปได้สูงสุดเลยนะเพราะว่าเราเนื้อหาเกี่ยวเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็ ก็เกี่ยวข้องกับเขานะครับผมมา ลองแปลกันเลยดีกว่านะครับสำหรับหน้าแรก เราเด็กน้อยทั้งหลายไม่ควรอัญเชิญพลังแห่งความมืดขึ้นมาจากโลกแห่งความมืดจนกว่าพวกเขาจะโตเป็นผู้ใหญ่ ข้ารู้ข้ารู้แต่ตอนนั้นในคืนในคืนฤดูใบไม้ผลิของวันที่ห้า ข้าไม่ต้องการผู้ใหญ่เลย ข้าเพียงแค่ต้องการ เฮอร์เมอร์ เฮอร์เฮอร์เมสโมลา เทพสูตรแห่งปัญญาการเรียนรู้ ความเหนียวหนึบและแสงเงา เห็นคุณเห็นว่าข้าเคยพูดถึงความสวยงามของมนุษย์สัตว์ใหญ่ ที่อาศัยใต้ห้องสมุดในบ้านของข้าในคืนวันที่ห้าของฤดูใบไม้ผลิ นั่นคือคืนแห่ง เฮอร์เมอร์สโมลา และถ้าข้าต้องการออกมาอินฟิเนียม หนังสือแห่งปัญญา ข้าจะต้องอัญเชิญเฮอร์เมอร์สโมลาขึ้นมา เมื่อท่าน เป็นราชาองค์ใหม่แห่งโซลิทุส ความรู้ความรู้ทุกอย่างจำเป็นต้องใช้ทั้งนั้น โดยปกติท่านต้องการแม่มดหรือไม่ก็นักเวทหรือไม่ก็การจับคู่ปลอกหมอนกับแผ่นกระดาษในการอัญเชิญเจ้า เจ้าแห่งออบลิเวียนขึ้นมา คนที่อยู่ใต้ห้องสมุดได้แสดงวิธีการนั้นให้กับข้าเขาบอกว่า รอจนกว่าพายุ สูงก่อน รอจนกว่าพายุจะจะอยู่สูง ก่อนที่จะฆ่าแมว อีกอย่างนะ ข้าลืมพิธีการสุดท้ายแล้วล่ะแต่ช่างหัวมันเถอะ ข้าไม่สนใจแล้ว คนคนนั้นที่ข้าบอกว่าเป็นเฮอร์โมเลสโมลา สิ่งที่สิ่งที่ทำให้ข้าเป็นคนขี้ระแวงนั้นคือ เฮอร์โมลัสโมลาอย่างเดียว จากสิ่งที่ข้าได้อ่านมา เขาตัวอวบใหญ่ มีหลายตา มีเล็บประหลาด และชายคนนั้นดูเหมือนนายธนาคารมากๆ อีกอย่างเขาเรียกตัวเองว่าเชอร์โกลัส ไม่ใช่เฮอร์โมลัสโมลา แต่ถึงกระนั้นข้าก็ยังดีใจที่ทำการอัญเชิญเฮอร์โมลัสโมลาสำเร็จ เจ้านั่นดูเหมือนไม่ค่อยสนใจข้าสักเท่าไหร่เลย เขาสั่งให้ข้าทำในสิ่งที่ไม่ค่อย make sense เป็นอย่างมาก มันเกินขอบเขตของมนุษย์มากๆ แต่ข้าคิดว่านะ จากนั้นข้ารับใช้ของเขาได้มอบสิ่งที่เรียกว่า Wabbajack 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 อาจเป็นหนังสือแห่งปัญญาก็ได้ บางทีข้าฉลาดกว่า เพราะข้ารู้ว่าแมวสามแมวสามารถเป็นค้างคาวได้ เป็นหนูได้ เป็นหมวกได้ เป็นตัวลิ่นได้ หรือจะเป็นอะไรก็ได้ และประตูสามารถเป็นหมูป่า เป็นเสียงกล เป็นพื้น เป็นเสียงคำราม เป็นสปอร์ เป็นตัวคุณ เป็นตัวข้าก็ได้ ข้าต้องฉลาด เพื่อที่เพื่อที่จะเข้าใจระบบความสัมพันธ์นั้น ให้ชัดเจน แล้วทำไมผู้คนถึงยังเรียกว่า แล้วทำไมผู้คนถึงเรียกยังเรียกข้าว่าคนบ้าล่ะ Wabbajack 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 โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับเอ่อ Wabbajack หนังสือวุบวุบ Wabbajack นะครับผม ไม่รู้อ่านเว็บเว็บแบ็กแจ็คหรือ Wabbajack ก็ได้นะ แล้วแล้วแล้วคุณเรียกเลยแต่ผมเรียกว่า Wabbajack แล้วกันนะ วู แบนแจ็คนะครับ เออ แปลแล้วก็จะก็จะบ้าตามหนังสือมัน <laughs> โอเค อย่างอื่นก็ง่ายๆนะครับ ไม่มีอะไรมากเอ้ยก็หนังสือที่น่าอ่านเหมือนกัน เช่นกันนะครับผมสามารถหาซื้อได้ หรือสามารถหาได้ตามร้านสะดวกซื้อหนังสือทั่วไปนะครับผม ในถ้าแหล่งใหญ่สุดก็น่าจะเป็นที่วินเตอร์โฮนะครับผมที่ เอ่อโรงเรียนสอนเวทมนต์วินเตอร์โฮนะครับผมลองไปหาครับลองไปหาดู นะครับ โอเค โอเคครับ นั้นก็เจอกันครั้งหน้าครับผม เพราะผมนายซีอุสเหมือนเดิมนะครับ